วันนี้องค์การนาซาประกาศยกเลิกโครงการสำรวจสภาพอากาศที่สนามบินอู่ตะเภาหลังจากที่มีคำขอออกมาก่อนหน้านี้นะคะและทางคณะรัฐมนตรีบอกว่าต้องนำเข้าสู่การประชุมร่วมของรัฐสภาการยกเลิกครั้งนี้ส่งผลอย่างไรกับไทยนะคะโดยเฉพาะในสายตาของพรรคประชาธิปัตย์ที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของคำขอของนาซาค่ะวันนี้แขกรับเชิญนะคะคุณกษิต ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณกษิตค่ะ
สวัสดีครับ
ถือว่าการตั้งข้อสังเกตการตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จไหมคะนาซายกเลิกไปแล้วกับคำขอ
ผมคิดว่าไอ้การตรวจสอบแล้วก็การคัดค้านไม่ได้หมายความว่ามีเป้าประสงค์ที่จะนำไปสู่การยกเลิก เพราะเราไม่ได้มีประเด็นปัญหากับการร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางอวกาศซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ต่อนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการของเรานะฮะแล้วก็ผลของการสำรวจนี่ก็แน่นอนมันจะเป็น ประโยชน์ต่อประชาคมโลกโดยทั่วไป แล้วก็สหรัฐอเมริกาเองเขาบอกว่าข้อมูลที่ได้มาเขาก็จะแชร์ กับประเทศอื่นๆรวมทั้งองค์การระหว่างประเทศนะฮะ ที่เราคัดค้านก็คือความไม่โปร่งใส และก็กระบวนการการพิจารณาเรื่องการดำเนินเรื่อง มาโดยตลอดว่าในช่วงประมาณ 12 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่สถานทูตสหรัฐอเมริกาได้มีหนังสือถึงกระทรวงต่างประเทศ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมปี 54 ว่าจะขอส่งเจ้าหน้าที่ของนาซา มาพบปะกับหน่วยราชการของไทยเพื่ออธิบายว่าอยากจะกระชับความร่วมมือกับไทยในเรื่องของการสำรวจชั้นอวกาศ
ค่ะ
นะฮะและหลังจากนั้น แล้วเนี่ย ทาง เขาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาวันที่ประมาณวันที่ 25 มีนาคมหนังสือมาถึงวันที่ 11 ตัวของคนเข้ามาวันที่ 25 แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของนาซาคนนี้เมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปพบหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะกระทรวงวิทยาศาสตร์
ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่คุณกษิตเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอยู่นะคะปีที่แล้วได้รับรู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
ฮะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับฮะ ครับ ไม่ได้รับรู้นะฮะอันนั้นไม่ได้รับรู้นะครับเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องนโยบายยังไม่ได้เป็นเรื่องนโยบายอันนี้ไม่ใช่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังซะก่อนว่าหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศก็ได้จัดประชุม หน่วยราชการไทยที่เกี่ยวข้องประมาณวันที่ 27 มิถุนายนปีที่แล้ว ว่านาซาเข้ามาพบหน่วยงานต่างๆแล้วหน่วยราชการไทยในฐานะหน่วยงานเทคนิค นะฮะรับผิดชอบว่าอย่างไร แล้วก็มีการประชุมกันก็มีข้อสงสัยข้อห่วงใย กระทรวงต่างประเทศก็ได้ประมวลทั้งหมดเนี่ยมีหนังสือไปที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา บอกว่าสืบเนื่องมาจากที่นาซามาต่างๆเหล่านี้แล้วขอข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
นะแล้วก็ขอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีนัยยะทางด้านความมั่นคง เพราะที่ห่วงใยกันอยู่คือว่าเครื่องบินที่จะเอาเข้ามาสำรวจชั้นอวกาศนั้น ชั้นบรรยากาศนั้นจะมีเรื่องของการไปอะไรทำการจารกรรมหรือไม่สหรัฐอเมริกาก็ได้มีคำยืนยันมาหลังจากนั้นมากระทรวงต่างประเทศก็จัดประชุมหน่วยราชการอีกประมาณ5ครั้ง แล้วก็คู่ขนานกันไปทางสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็ได้จัดประชุมหน่วยราชการเพื่อจะดูนัยยะทางด้านความมั่นคง และทั้งหมดนี่มันได้ประมวล แล้วก็ประสานกับสหรัฐอเมริกาอยู่ตลอดเวลาซึ่งเขาก็ยืนยันว่าองค์การนาซาอันนี้มาเพื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางด้านอวกาศ นะแล้วก็เรื่องมันก็ไม่ได้มีการชี้แจงต่อประชาชนมาเป็นเวลาสัก9เดือนสมมุติว่าเหลือ12เดือนนะถ้านับจากมิถุนายน
การประชุม 5ครั้งที่ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในยุคที่คุณกษิตเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ไม่ละฮะเพราะว่าประชุมครั้งแรกเป็นช่วงถ้าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของการทำงาน เพราะว่าเรามีการเลือกตั้งวันที่ 3กรกฎาคม
ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศจัดประชุมหน่วยราชการครั้งแรกในวันที่27มิถุนายน คือจะอยู่ไม่อยู่ในตำแหน่งก็ไม่เป็นไรนะถ้าเผื่อผมอยู่ในตำแหน่งผมก็เขาคงจะขึ้นมาบรีฟให้ผมฟัง นะครับว่าเราเพราะเราพบจะหลังจากนั้นเราจะต้องพบกับสหรัฐอเมริกาทั้งที่วอชิงตันที่กรุงเทพอีกหลายๆครั้งเพราะมีการพบปะกัน สองฝ่ายหรือว่าในกรอบของอาเซียน ผมก็ค่อนข้างจะแน่ใจว่าฝ่ายราชการเขาคงขึ้นมาบรีฟให้ผมฟัง ว่าถ้าจะพบกับฮิลลารีคลินตัน หรือจะพบกับทางฝ่ายเพนทากอนหรือทางฝ่ายไวท์เฮาส์เนี่ยหนึ่งในประเด็นที่มันค้างอยู่ หรือว่าที่ยังไม่เสร็จก็คือเรื่องนาซาจะมาขอใช้สนามบินอู่ตะเภา
ค่ะ
นะฮะก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแต่เมื่อกระทรวงต่างประเทศในฐานะหน่วยงานกลางได้ประชุมไปแล้วเนี่ยเรื่องมันไม่ได้เป็นที่รู้โดยสาธารณชน แล้วผมก็ไม่ทราบว่าระหว่างข้าราชการประจำโดยเฉพาะกรมอเมริกากระทรวงต่างประเทศเนี่ยได้เคยบรีฟท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์กี่ครั้ง แล้วก็ในการพบปะระหว่างท่านนายก ยิ่งลักษณ์กับทางผู้นำของสหรัฐอเมริกา นะครับได้มีการยกขึ้นเรื่องนี้ขึ้นพูดหรือไม่
ค่ะ
นะครับกับอันที่สองก็คือไม่ได้มีการมาแจ้งให้รัฐสภาทราบโดยเฉพาะคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณะกรรมาธิการทางด้านการต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการทางด้านความมั่นคงเพราะใช้ ฐานทัพจะเป็นของวุฒิสภาหรือของผู้แทนราษฎร นะฮะมันไม่ได้มีการ ชี้แจงมามันก็ค่อนข้างจะมืดมน มาเป็นเวลาร่วมปี จนกระทั่งท่านนายพลเดมซี่เสนาธิการทหารสหรัฐมาประเทศไทยเมื่อต้นเดือนนี้ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัยหยุ่น
ค่ะ
ความมันก็ แดงออกมาทุกคนก็สงสัย เพราะว่าท่านนายพลเดมซี่พูดเรื่องอู่ตะเภาสองเรื่องด้วยกัน เพื่อการใช้ในเรื่องของการกู้ภัยและมนุษยธรรมกับเรื่องการที่จะมาสำรวจชั้นบรรยากาศโดยองค์การนาซาแล้วบอกว่าเรื่องแรกเป็นเรื่องของกระทรวงกลาโหมเป็นกิจการของทหารสนับสนุนพลเรือน
ค่ะ
กับอันที่สองนี่เป็นเรื่องของนาซาเป็นการเฉพาะเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศ
ค่ะ
นะฮะเรื่องมันก็มาตรงนี้ก็เลยเกิดมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นอะไรอย่างไร ท่ามกลางไอ้บริบทระหว่างประเทศ
ค่ะ
ที่จีนเพิ่มแสนยานุภาพอินเดียเพิ่ม อเมริกากำลังจะปรับนะฮะให้กองเรือเครื่องบินบรรทุกเครื่องบินทั้งหลาย จากแอตแลนติกมาที่แปซิฟิกมากขึ้นจาก 50-50% มาเป็น 40-60
เดี๋ยวนะคะก่อนที่จะไปเรื่องบริบทการเมืองระหว่างประเทศนะคะกลับมาที่เรื่องคำขอของนาซาเมื่อสักครู่คุณกษิตบอกว่าคำขอเข้ามาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ครับครับ
และคุณกษิตได้เห็นรายละเอียดคร่าวๆในเบื้องต้นมีการประชุมกันไปบ้างแล้ว
ไม่มีครับผมไม่เคยได้เห็นอะไรเลยผมมารู้เรื่องตอนนี้ครับ
เมื่อสักครู่คุณกษิตบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงตรงนั้นมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ผมกำลังพูดว่าสภาความมั่นคง นะฮะเขาได้ประชุมกันเขาเป็นห่วงเรื่องนัยยะแห่งความมั่นคง แล้วก็ทางกระทรวงต่างประเทศได้มีหนังสือสอบถามไปในรายละเอียดแล้วก็มีการยืนยันจากฝ่ายสหรัฐอเมริกามาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แท้ๆไม่มีนัยยะทางด้านความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ข้อสังเกตของทางพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าความเป็นห่วงกับการใช้สนามบินอู่ตะเภาโดยนาซานี่คืออะไรคะ
ไม่ได้เป็นห่วงอย่างนั้นฮะมันเป็นห่วงคือเราติเตียนรัฐบาล ว่าไม่ได้แจ้งให้ประชาชนและรัฐสภาทราบตั้งแต่ต้น นะครับไม่ได้แจ้ง นะฮะเท่านั้นเอง กับอันที่สองก็คือเรามีความห่วงใยว่ามันมีนัยยะทางด้านความมั่นคงหรือไม่เพราะเครื่องบินเนี่ยมันมีทวิภารกิจ คือถ่ายความเคลื่อนไหวของอะไรคลื่น ของฝูงปลาก็ได้ ถ่ายความเคลื่อนไหวของเรือรบหรือว่ารถถังหรือของจรวดก็ได้ นะฮะเราก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล ที่จะต้องออกมายืนยันกับประชาชนว่า เราไม่ได้ปล่อยให้นาซา เข้ามาใช้สนามบินอู่ตะเภาซึ่งเป็นฐานทัพเรือของไทยเนี่ย ในกิจการที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกิจการพลเรือนทางด้านวิทยาศาสตร์ เราต้องการคำยืนยันจากรัฐบาล
ค่ะ
นะหมายความเราต้องการข้อมูลเพื่อให้ขจัดความสงสัยเพราะว่าเราไม่อยากที่จะให้อะไรฮะเอานาซาเป็นตัวอะไรเป็นฉากแต่เบื้องหลังเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง นะฮะเรื่องของการจารกรรมสอดแนมและไม่ใช่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แท้ๆ 100%
ค่ะตอนนี้นาซาประกาศยกเลิกไปแล้วถือว่าการตั้งข้อสังเกตการออกมาคัดค้านครั้งนี้ของประชาธิปัตย์ถือว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าคะ
ผมว่าไม่ใช่เป็นสื่อความสำเร็จฮะผมคิดว่าที่เขาได้ประกาศเช่นนั้นมานะฮะซึ่งก็คงต้องยืนยันอย่างเป็นทางการเพราะมันยังเป็นข่าวเพราะว่าก่อนหน้านั้น2 วันที่แล้วเนี่ยสถานทูตสหรัฐอเมริกาก็ได้แถลงออกมาโดยท่านทูตว่ายังพอที่จะรอเรื่องได้ เพราะฉะนั้นที่นาซาพูดกับที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาที่พูดมันไม่ค่อยจะสอดคล้องกัน นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเราเป็นสังคมประชาธิปไตย ถ้าเผื่อรัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจโดยมติครม.ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องมาที่สภามันก็เป็นอำนาจโดยชอบธรรมของรัฐบาลก็ตอบสหรัฐอเมริกาเข้าไป แต่เมื่อรัฐบาลชักลังเลใจเพราะว่ามีเสียงประชาชนเสียงฝ่ายค้านออกมาบอกว่าขอดูรายละเอียด ทางรัฐบาลถึงได้ตัดสินใจที่จะเอาเรื่องมาที่สภานะฮะรัฐบาลก็สามารถที่จะแจ้งฝ่ายสหรัฐอเมริกาและนาซาได้ว่าขอดีเลย์ไปอีก1 เดือนได้ไหม แทนที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เอาเครื่องบินเข้ามาแล้วก็เริ่มทำงานวันที่1 สิงหาคมก็ขอเลื่อนไปเป็นวันที่1 กันยายน ถึงตุลาคมได้ไหมเพราะว่าลมมรสุมมันก็ยังไม่หมดไป นะครับแล้วก็ปีหน้า จะทำอีกครั้งหนึ่งก็มาเริ่มที่เดือนสิงหาคมก็ได้
ความเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 190 นะคะที่อาจจะเป็นความเป็นห่วงของรัฐบาล
มันเป็นเรื่องของการตีความฮะเพราะว่าเรามาจากฝ่ายนิติบัญญัติ ผมก็คิดว่าเราน่าจะเป็นหน่วยงานขั้นสุดท้ายสถาบันอันสุดท้ายของประเทศไทยที่จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่เป็นการดำเนินการวิทยาศาสตร์ที่มาใช้ฐานทัพ ทางทหารเนี่ย มันพัวพันกันโดยปริยายเพื่อจะให้ความสบายใจก็ให้สภามาให้ความเห็นชอบนะฮะนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งมันก็ดีสำหรับรัฐบาล ฝ่ายสหรัฐก็ดีใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านสภาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญกับอันที่สองก็คือเมื่อเขาส่งบุคลากรเข้ามาก็อาจจะมีทั้งพลเรือนทหาร มันก็มีที่เขาเรียกว่า force status หรือว่า personnel status คือสถานะ ของบุคลากรของสหรัฐอเมริกาที่จะส่งมาในเรื่องของการสำรวจชั้นอวกาศชั้นบรรยากาศเนี่ยถ้าเผื่อเขาไปมีอุบัติเหตุ นะฮะอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นศาลไหน มันก็เป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันในหนังสือที่จะอะไรแลกเปลี่ยนกันระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายสหรัฐ
ซึ่งตรงนั้นจะเกี่ยวกับอธิปไตยของไทยหรือเปล่า
ก็แน่นอนเนี่ยฮะถึงได้บอกว่าถ้าเผื่ออย่างนั้นแล้วถึงบอกเอ๊ะงั้นต้องมาสภาเพื่อจะดูว่าให้มันครอบคลุมอยู่ใน190วงเล็บ2เป็นเรื่องของสภา
ในเชิง
มันก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของการดำเนินการแล้วก็เรื่องที่ว่าจะเรื่องบุคลากรไม่ใช่เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่ได้อยู่ในอำนาจอธิปไตยของไทยเพราะไปขึ้นศาลสหรัฐแล้วก็ไม่ใช่ขึ้นของไทยมันก็เหมือนกับว่าเรากลายเป็นประเทศสลาดไปแล้ว
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็สำคัญใช่ไหมครับเกี่ยวกับสถานะของบุคลากร
ในเรื่องข้อเสนอการใช้สนามบินอู่ตะเภานะคะตอนนี้นาซายกเลิกไปแล้วสำหรับโครงการคำขอของนาซาคุณกษิตมองว่าไทยเสียโอกาสไหมคะในสายตานักวิทยาศาสตร์อาจจะบอกว่าเราเสียโอกาส
ผมว่าใน นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องเสียโอกาสนะฮะแต่ผมอยากจะขอฟังยืนยันจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพราะว่านาซาเป็นแค่องค์กรทางด้าน เทคนิคนะฮะแต่ว่าในการเสียโอกาสนี้เดี๋ยวมันจะมีรายการหาแพะ จะมาโยนให้ประชาชนที่อยากจะรู้รายละเอียดหรือว่าฝ่ายค้านในฐานะผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่อยากจะรู้รายละเอียดเนี่ย มันเป็นภาระหน้าที่อันชอบธรรม นะฮะแล้วที่มันต้องมาถามกันณวันนี้หมายความว่า ไฟจะลามแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วมาโทษฝ่ายค้านคงไม่ใช่ก็บอกว่าแล้ว9 เดือน12 เดือนย้อนไปเนี่ยทำไมรัฐบาลถึงไม่บอกให้ประชาชนทราบทำไมถึงไม่เอาข้อมูลรายละเอียดว่าด้วยการร่วมมือระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์กับนาซาเนี่ยมาให้ประชาชนทราบ นะฮะทำไมไม่มาจัดสัมมนาทำไมไม่มาอะไรชี้แจงที่กรรมาธิการของสภาเป็นความล้มเหลวของการบริหารราชการของรัฐบาลแล้วก็หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องที่ไม่บอกประชาชนและผู้แทนของประชาชนต่างหาก
แต่คนก็มองว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยการออกมาคัดค้านการตรวจสอบการตั้งข้อสังเกตครั้งนี้ของพรรคประชาธิปัตย์เป็นการเล่นการเมือง
เมื่อ ไม่มีฮะผมไม่เคยเล่นผมไม่ใช่เป็นนักเล่นการเมืองผมเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและผมคิดว่ามีเพื่อนๆสสอีกหลายคนที่เห็นว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่มันซีเรียส จริงจังของชีวิตของบ้านเมืองไม่ใช่มาเล่นแบบนั้นสำหรับตัวกับผมเองไม่ใช่และผมคิดว่าเพื่อนๆในพรรคประชาธิปัตย์หลายๆคน ก็ไม่ได้มาเล่นการเมืองแต่ผมคิดว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะตรวจ